สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ มีด้วยกัน 6 ลัคนาอาจารย์เตรียมไว้ 6 เหมือนเดิมนะโดยที่จะพูดไปแบบไม่เรียงนะถ้าพูด 1 ไม่ใช่ว่าดีอันดับ 1 ดีเหมือนกันหมดนะ6 ลัคนามีใครบ้างนะครับ ลัคนาแรกเลยลัคนาพิจิกนะ ชาวลัคนาพิจิกถือว่าโดดเด่นทีเดียวเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยได้โคจรมาเป็นมหาจักรแล้วนะจะให้คุณต่อดวงชะตาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ลัคนาที่2นะครับลัคนากรกฎ นี่สัปดาห์นี้เนี่ยดาวประจำตัวคือดาวจันทร์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์เป็นราชาโชคนะมีตำแหน่งที่ดีมากเลยตามด้วยเป็นจุลจักรก็ดีมากเช่นกันนะแล้วไปปลายสัปดาห์ค่อยพักหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าให้เป็นอันดับที่2นะครับ อันดับ3ให้เมถุน ชาวลัคนาเมถุนถือว่าโดดเด่นเลยเพราะว่าดาวประจำตัวตอนนี้โคจรเป็นมหาจักรและเป็นราชาโชคด้วยนะจะหยิบจับอะไรมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาสิ่งที่ตามอยู่สิ่งที่กำลังปั้นอยู่มีโอกาสสำเร็จในอนาคตอย่างดีและสัปดาห์นี้ก็ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี QR code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ ลัคนาที่4ครับให้ลัคนาตุลนะ ชาวลัคนาตุลถือว่าโดดเด่นมาสักประมาณ1เดือนแล้วล่ะนะแล้วดาวประจำตัวจะย้ายไปเป็นราชาโชคอีกถือว่าดีมากเลยนะเป็นตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์ที่โดดเด่นนะครับ ลัคนาที่5ให้ชาวลัคนามังกร นะชาวลัคนามังกรก็ถือว่าได้อิทธิพลนะจากดวงดาวที่มีการขยับปรับเปลี่ยนนะจะได้กำลังของบุญกุศลมาหนุนนำดวงชะตานะครับ และลัคนาสุดท้ายที่จะเป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะ ลัคนากัน นะนี่ให้ตัวเองเลยเหมือนอวยตัวเองเลยนะแต่จริงๆแล้วก็เป็นจังหวะของดวงดาวนะครับเนื่องจากว่าดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธเลข4เนี่ยนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนวินาศแต่เป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรแล้วก็จะมีการย้ายราศีในไม่ช้านี้นะครับมาเป็นมหาอุดเป็นเกษตราธิบดีชั้นชาวกันช่วงนี้ ดวงกำลังค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะจะพีคและใกล้พีคแล้วนะก็ถือว่าโดดเด่นทีเดียว
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณ ไม้ครูพญางิ้วดำ พุทธคมเข้มขลังนานับประการ อาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยม มีอำนาจวาสนาบารมี ปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ มีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟ ป้องกันเหตุร้ายนานาประการ ป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำ กำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตรา ปลุกเสกด้วยแรงครู กำลังครู ตามหลักวิชาโบราณ ในมหาฤกษ์มงคล เพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวา ในเกณฑ์ จันคุรุสุริยา เสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำ จัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครู กำลังครูประสิทธิ สมปรารถนา มีโชคลาภ โภคทรัพย์ ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390